มาแล้วครับกับทริมเมอร์ไร้สายตัวแรกของ OSUKA OCCR แปดแปดหก แรงดีทนทานด้วยมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน ภายในกล่องแถมอุปกรณ์รั้วนำเซาะร่องมาให้เยอะแยะมากมาย ตัวเครื่องทำมาจากอลูมิเนียมแข็งแรงทนทาน มีปุ่มล็อกสำหรับเปลี่ยนดอกได้ง่าย ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ของ OSUKA ปรับความเร็วได้ ห้า speed ความเร็วรอบตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่น รอบต่อนาที เล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย ลดความเมื่อยล้าได้ดี ปลอดภัยสุดด้วยระบบ soft start ช่วยลดแรงกระชากหรือการดีดกลับ มองเห็นชัดเจนมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ช่วยให้มองเห็นรอยตัดในที่แสงน้อย นอกจากงานเซาะร่องแล้ว ตัวทริมเมอร์ก็ยังสามารถใช้ร่วมกับงานกัดขอบบัวพื้น บัวฝ้า งานกรอบรูป งานเข้าเดือยไม้ และงานวงกบประตูหน้าต่างได้ดีอีกด้วย ที่ผมได้มาจะเป็นตัวเปล่า ราคา สองพัน นิดๆ บวกลบประมาณนี้ คุ้มค่าเกินราคา ถ้าหากท่านใดสนใจ ผมจะแปะลิงก์และตะกร้าสีเหลืองไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็ลองเข้าไปดูไปเลือกชมได้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ